โดเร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 โดแล้วก็ไล่มาครับ แล้วก็เรมี เรมีนะครับเรมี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  แล้วก็ไล่ไปซอนล่าแบบนี้ครับ เนี่ยซอนล่า แล้วก็ไปโดเล่ให้เขา เนี่ยโดเล่ ตามสเกลที่ผมบอกนะครับพี่น้อง แล้วก็เรมี เนี่ยครับจนเฟสสุดท้าย วันนี้ไล่ออกมานี่ครับผมไล่ออกก็ไล่ไปตัวเก้านั่นแหละครับผม